ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ สวยมากด้านในอ่ะ เห็นไหม แค่เดินมานี่ก็คือนี่อันนี้คือทางเข้าแรกๆนะ ดูสวยมาก มุมนี้สวย ถ่ายรูป ไป บรรยากาศ เงียบๆสบายๆรู้สึกนี่มันจะมีแบบร้านคาเฟ่อยู่ข้างหน้านะฮะ นี่เลยร้านกาแฟเปิดหรือเปล่า เปิด ตอนนี้เวลา ห้าโมงเย็น ร้านกาแฟเขาปิดประมาณหกโมง แต่วันนี้เขาปิด เฮ้ยวันนี้เขาเปิดหรือเปล่าเหอะ <laughs> เปิดสิเนี่ยมีคนนั่งกินอยู่ข้างในอยู่ นี่ไง กาแฟริมสวนนะครับ น่ารักน่ารัก มานั่งกินอะไรต่างๆนานาได้ มาเดินเล่นสวนสาธารณะก็ได้ นี่ นี่บรรยากาศนะฮะ ก็ สวยๆงามๆ เดินเข้ามาออกกำลังกายได้นะ สวยดี สวนสาธารณะ นี่ต้นโมกราชินี เดี๋ยวลองเดินไปดูด้านนี้ เนี่ยดอกดอกสีส้มสวยมากเลย โซนนี้เป็นโซนแบบว่าต้นไม้ สวยงาม ต้นไม้ สวยมาก คนก็จะแบบมามาออกกำลังกายกันบ้าง บางคนก็มาเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ยนะ เหมือนเราก็มาเดินเล่นนะ <laughs> โอ้กา กาตัวใหญ่มาก ดูบรรยากาศ ชิวๆสวยๆ มีน้ำพุ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ตรงฝั่งด้านนู้นเขาจะมีสวนด้วยนะคนเป็นสวนแบบคล้ายๆว่า เอ่อ สวนอะไรที่แบบเขาทำใหม่ล่าสุดอะ นี่ก็พามาเดินเล่นๆนิดหน่อยนะก็เดินออกแล้ว <laughs> ไม่ได้เดินทั่วนะ เพราะว่ามันกว้างมาก นี่พามาดูน้ำพุ ฟึบ หลบต้นไม้กันฟึบ นี่ โอ้ นี่คืออยู่กลางเมืองเลยนะกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามถ้าเราเดินออกไปด้านนู้นก็จะเป็นหมอชิดนะครับ ที่เป็นแบบสถานีขนส่งหมอชิดสองนั่นเองเนาะ ที่ขึ้นรถทัวร์ไปต่างจังหวัดนะ ฝั่งด้านนู้น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านใน ให้ดูคร่าวๆ เราพามาเดินดูแบบว่าเล็กๆน้อยๆถ้ามันเดินเข้าไปอีกมันก็จะมีแบบว่าโอ้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็เชื่อมต่อกับสวนรถไฟสวนจตุจักรอะไรเงี้ยพื้นที่ตรงนี้เยอะมากนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ เนี่ยโซนตรงนี้จะสวย แล้วก็เลยพามาเดินดูตรงนี้เพราะว่าโซนตรงนี้มันบรรยากาศมันจะแบบว่าเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้นะครับ สวยงาม เขามีแบบว่าที่ ค้ำแบบต้นไม้ไปด้วยเดี๋ยวมันจะล้มเพราะว่า ต้นมันไม่ตรง อ๋อด้านเป็นห้องน้ำ เปล่า ดูแบบโอ้ต้นไม้ดูดิ ต้นใหญ่มาก แล้วต้นนี่ก็ออกดอกสีแบบ สีส้มเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมจริงๆถ้าปลูกเยอะๆเนาะปลูกเรียงๆกันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วออกสีพร้อมกันนี้จะสวยมากเลยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นถนนที่แบบว่า มีดอกสีส้มนี่คือเต็มเลย สวยดี โอ้โห ตรงนี้เป็น สวน พุทธพฤกษ์ สวนพุทธพฤกษ์ ด้านบน ดอก สวยจังสีส้มมันจะเป็นแบบว่า บรรยากาศชิลๆเนี่ยโซนเนี้ยจะสวยแล้วก็เดินไปมันก็จะมีแบบไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> สวนสาธารณะเขากว้างมากคือมีสามสวนอยู่ในนี้เนาะสวนรถไฟก็ยิ่งกว้างไปใหญ่ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ก็กว้างแล้วก็สวนจตุจักรก็ไปรถไฟฟ้าพอดี เดินเดินเล่นเล่น ทุกคนพาเดินประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไปใหญ่ <laughs> นี่ฝั่งทางขวามือนี่ก็คือเป็นโซนที่เขาทำใหม่ล่าสุดนะครับถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาได้นะครับ ไปเดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกไปแบบนั่งพักผ่อนไปหาอะไรกินกันเล็กน้อยเลยนะบ๊ายบาย